ใบตองนี้นะครับ เจ๊เขาบอกว่าตัดมาจากเขานะครับ ก็ตก กิโลละสิบห้าบาท ทั้งกล่องเนี้ยเก้าร้อยนะครับ แต่ถ้าเขาสั่งก็ตกกิโลยี่สิบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใบตองนี่ช่วงนี้นะนะช่วงนี้ใกล้ถึงช่วงตรุษจีนนะนะ
ขายได้ทั้งปี
ถ้าแบบว่าเขามาซื้ออ่ะเขาจะมาซื้อที่ว่ามาซื้อแล้วมาตัดเองอ่ะจะประมาณกิโลสิบห้าบาทแต่ถ้าให้เราตัดไปส่งให้เขาอ่ะเราก็จะส่งประมาณโลละยี่สิบ
อืม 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 ก็เท่ากับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างดีเลย
เป็นเพื่อเพื่อเศรษฐกิจครับปลูกปลูกทิ้งไว้ไม่เสียหลายหรอกมีมีลูกก็กินได้
ครับ โอ้นี่ปลูกไว้กี่ต้นล่ะครับอันนี้
อันนี้ก็เป็นสวนของญาติกันนะฮะส่วนของผมเองจะอยู่บนเขานู่นน่ะมันไกล
อืม อ๋อครับ
ครับ
แล้วมันปลูกยากไหมครับวิธีการปลูกหรือดูแลยากไหม
ปลูกปลูกกล้วยนี่ปลูกปลูกปลูกไม่ยากฮะเขาต้องขุดหลุมเตรียม
เออ อ๋อครับ
ขุดหลุมทิ้งไว้ก่อนตากแดดใช่ไหมครับแล้วก็คลุกจำพวกปูนขาวขี้เถ้าหรือไม่ก็
อืม
เอาน้ำผสมกับปูนซีเมนต์แต่บางๆอะเทราดเอาไว้เพื่อป้องกันเชื้อรา
คือพูดง่ายๆว่าชาวบ้าน
อ๋อป้องกันเชื้อรา
ชาวบ้านเขาก็จะรู้วิธีการปลูกดีใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
ช่วงเข้าพรรษาเพราะว่ามันจะแล้งเวลามันติด ปีมันออกมามันจะติดแล้งก็ลูกมันจะรีบ
ชาวบ้านจะรู้กันเลย
ใช่ครับ
ขึ้นออกมามันก็กลายเป็นต้นกล้วยอีกใช่ไหม
ใช่ ใช่ต้องคัดนะฮะคัดบางทีเนี่ยเขาคัดหน่อนะถ้าสายพันธุ์ดีๆนะ
อืม
หน่อละหลายบาทนะครับ
อ
โอ้ไม่ใช่ถูกๆเลยนะ
ืม
ครับ เหมือนอย่างใบเนี่ยเขาจะตัดแต่ส่วนใหญ่เขาจะตัดให้ถึงนี่เพราะว่าถ้าตัดถึงเนี่ยนะ
เออ อ่า
เวลาน้ำค้างอะไรมันหยดตรงเนี้ยมันจะเป็นเชื้อรา
อ
อื
ื
ม
ม
ก็จะตัดให้ใบเนี่ย เหลือประมาณสักห้าใบห้าใบหกใบเพราะว่าจะให้แบบน้ำหล่อเลี้ยงมันไปเลี้ยงปลีเลี้ยงลูกให้มันสมบูรณ์
อืม เพราะถ้าเราต้องการจะขายใบอย่างเดียวอะค่ะแบบเน้นขายใบ
โอ้นี่
กล้วยป่ากล้วยป่าก็มี
อ่าฮะ
อ๋อ
อยู่เชิงเขานะใบกล้วยป่าเนี่ยเขาจะเอาไปห่อขนมห่อหมกนะครับแล้วก็ขายใบอย่างก็จะเป็นกล้วยตานีแต่กล้วยตานีเนี่ยมันจะขาย
อืม
ขายใบ แล้วก็ขายแบบ ที่เป็นปลีออกมาแล้วมีลูกเล็กๆอ่ะที่เขามาซื้อไปประดับตามพวกร้านส้มตำเนี่ย
อืม อ๋อเนี่ยเหรอแล้วเวลาเวลาวิธีการเลือกอะครับเลือกใบเลือกอะไรอ่ะ
เนี่ย เลือกใบเขาจะดูนะฮะคือ
เออ
ไม่ให้แก่ไปแก่ไปมันจะกรอบ
อ๋อแล้วอย่างเนี้ย
ครับเขาเขาก็เขาก็จะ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 ตัดนะฮะตัดมาแล้วก็ใช้มีด มีดกรีดมาเนี้ยแล้วเขาก็จะพับเป็นม้วนม้วนม้วนพอได้กิโลนึงเขาก็จะมัด
อ๋อ อืม ตอนนี้ราคามันไปยังไงแล้ว
ราคาใบกล้วยช่วงช่วงนี้ใหญ่พูดเลยช่วงใกล้ตรุษจีนนะเนาะเพราะ
เออ
ห่อขนมของไหว้นี่ก็ใช้ใบตอง
อืม
มันจะอาจ
เท่ากับช่วงนี้ราคาดีอะสิ
ใช่ฮะแล้วก็เขาก็หากันจังเลยอ่ะ
อ๋อ นี่ตัดไม่ทัน
ตัดไม่ทัน สมบูรณ์
อืม
ไม่ให้แบบมันแตกอันนี้คือ
อ๋อยังใช้ไม่ได้
ใช่มันโดนลมลมตี
อ๋อ
ลมตีแล้วมันจะแตกเป็นริ้ว
พูดง่ายว่าก็จะมีเทคนิคของผู้รู้
ครับ ครับ
ผู้สันทัดนะ
ครับ
แหม
ก็ดีอ่ะที่มีคนมาสนใจเพราะว่ามันเป็นพืชใกล้ตัว
อืม
เพราะว่าบ้านไหนที่มีพื้นที่ว่างๆอ่ะเขาปลูกกล้วยไว้เศรษฐกิจนะฮะเพราะว่า
อืม
บางคนนะเห็นว่า มันแบบ ไม่มีค่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าว่า
อืม
รู้คุณค่าของมันอ่ะ
เออ
หนึ่งจำพวกสารอาหาร
อืม
สอง ดอกมันถ้ามันเปสุดแล้วน่ะ
เออ
ตัดเอาไปแล้วไปกินกับน้ำพริกหรือสำหรับผู้หญิงที่แบบ ออกลูกอ่อนอะไรเงี้ยไม่มีน้ำนมอ่ะเขาเอาปีอ่ะเอาไปเลี้ยง
อืมก็คือมีประโยชน์กับคนไทยมานานนะ
ครับ ทำปุ๋ยก็ได้ ทำปุ๋ยคือเอาไปทำปุ๋ยหรือเอาไปวางทั้งต้นนะให้มันย่อยสลายเองตามธรรมชาติ
ก็เป็นปุ๋ยอีก
ใช่
ไม่มีไม่มีอะไรที่ต้องเสียเลย
ใช่
เป็นเงินได้หมด
ครับ ก็